ประตูนะประตูเยี่ยม มันก็ให้เป็นประตูอัดแมงหรอ
เออหนึ่งศูนย์ เขานำหนึ่งศูนย์ ลูกแรกของเรา
แก้มือได้ไหมวะ
เฮ้ยได้ยังไงก็ต้องได้
ยิ่งพวกเขากับ
อยากรับเหรอ ก้อนมันเขาอยู่แล้วละก้อนนั่น
ตัวจะจอยนะ
เฮ้ยหนึ่งเท่าแล้ว
ฟิว
มั่นใจปะกล้วยฟิว
ฟิวพุ่งเลยพุ่งเลยพุ่งเลย
เต็มตัวให้ลูก
โอ้โห ไปไปออฟ อุ้ยปาล์มอ่ะ แกตัวปาล์ม
ปาปามีของก็ปาม
พี่ปามต้องเข้าร้องมันว่ะ พี่ปาม
ธรรมดา
ฟิวอยากง่วง มันจะให้ตัวอย่างของเพื่อน
ยิงอาถรรพ์มันอ่ะ
ฟิวฟิวฟิว ฟิวฟิว ฟิว จะไม่มีการก่อกวนนะครับ
โอ้โหเข้าหมดเลยว่ะ กูยิงคนสุดท้ายเลยนี่ โอ้โห
กูเข้าไหม
เข้าไม่รู้ กูได้ยินแต่ชนเสา
เอาไหน
ไม่เห็นกูยิงลูกแรกอะ
อัดเข้าไปอัดเลือกมุมเลย
กูอัดเต็มคอไม่เป็น
โอ้ย
ซ้อมมามีแต่แปรเฮีย
อย่าไปจิ้มดิ
กูไม่ได้จิ้มกูแปรแต่มันโดนไม่เต็ม
ออฟเนี่ยเนาะ
ข้ามคัน เฮ้ย
โอ้ยเอามือ
ตาข่ายขยับนะ ตาข่ายขยับ ตาข่ายขยับนะ ตาข่ายขยับ
โอ้เขาสั่ง ขาครับเห็นจะบีนี่
รอดอครับ
เฮ้ยเฮ้ยไอ้ไอ้ไอ้เดี๋ยวก็มันไหมคลิปคลิปคลิปครับคลิปกูคลิปกู
YouTube เลย YouTube
กูสวยสุดเพื่อน
เฮ้ยเงี้ยว่า พี เค สิบเอ็ดแล้วนะวะ
ไอ ซี Channel เหมือนเดิม
ของบ้านยิงตัววะ นี่ เอาไว้ยิง
เอฟเนี่ยบอด
บักเอฟยิงเนี่ย
มือเดียว
โอ้ยลูกนี้ สบายลูกนี้ไม่เข้าแล้ว
อาจารย์ไม่ตรงเลยนะโอ้คุณ ขี้ซ้อนเนาะ โอ้ยอยู่ กลัวเพื่อนนะมือนี้ยิ่งเข้ากัน
มันก็แอบไม่จากสัวกูแม่ง
พ่อมึงยับมือกู
ออด
โอ้ย
เนี่ยเหนือหนาวเหนือ
เอาอีหลีวะ
ไปใส่ดิ
เออพี่แบบ ปุ่งเลยว่ะ
มาเคลื่อนอีกดิ
ไอ้เนี่ย
ตาเนี่ย เอ้ยกูปิดตามึงเนี่ยพี่ปิดตากูป่ะ
ความหลังกันดิไอ้มันก็ยิงให้ได้ดิ ยิงไม่ได้มันก็ต้องมาคุย ไม่เข้าไม่ต้องมา
เอ้ยกูบอกเบิ่งแน่ฟิวบอกกูน้ำเฟี้ยว
เฮ้ยเขาเขาต้องทำท่าไห้ด้วยเถอะเขาเสียแสบ
บอกเฟี้ยวบอกกูน้ำเฟี้ยว
เออเสียเสียงเลย
กินตัวเทียน้ำตาหนาเลย
ไอ้มึงบอลเอฟซีนะ
แล้วซุมมึงก็มาปอบด้วย
กูบอกเบิ่งด้วยกูบอกกดดันหมูกูกูบอกกดดันหมูกู
ไม่ต้องให้เพื่อน
กล้วยวิ่งออกนะวะ
มายืนถ่ายให้กูจ้ะ
มึงอีกกู
เดี๋ยวกูจะรับให้
บอกกูน้ำเฟี้ยว ฟิวบอกกู
แค่ยืนถ่ายเฉยนึง
มึงยิงไปเลย
ยืนถ่ายไปเดี๋ยวกูรับเอง
อุ้ยช็อตบักกรไม่เห็นนั่น
ถึงทางเหรอแม่ แม่งเสียไปเต็มมือเลย
ไอ้ไอ้ขอเน้น
คนนี้ยิงออกกันแน่ขายหนา
ทำก่อนมันก็ดันทำก่อนมันก็ดัน
มาเอ้ยมือหลงเนี่ย คุณเดียวทาทาคือ
ทำสั้น
แควสัตว์ ก็บักแอกครับแล้วมันเสียแต่มวยมันดาว ฮีโร่ดิ บักควายนี่ตีน
ว้าว
เสียเวลาไอ้เหี้ย
แม่งเขาเฟี้ยมึงหยาคนละมึงยิงให้เขานะ
เอาเฮ้ย
เฮ้ยนาเกียดิ เอ้ออกออกเอ้ออกทีวีมึงยันเนี่ยนี่บ่
เอาเป็นยัง
ยูทูบได้คนที่ตามเป็นแสน
เออคนติดตามสิบเอ็ดคน
นะครับประมาณนี้
โอ้ย เอ๊ะไปละเนี่ย
เอ้ยนี่
โอ้ มาจับฟิว ฟิว ฟิวมาจับกล้อง
เฮ้ย
เอ้า ยืนซื่อ
ยัดยัดอย่างเดียวเดี๋ยว
งัดไข่หัวขึ้นยัง
แม่ง
เอฟนี่
โอ้ยบอกนอนกูบอกนอนพวกกู
เนี่ยสัญญาเนี่ยสัญญาเนี่ย
กูจะมาเบิ้งด้วยการบอกเลย
เออเดี๋ยวกูบอก หาเบิ้งเนี่ย
เล็กน้อย
ไม่บานออกกูบอกว่างี้
เอามา
ไอเชฟไม่ได้ไอ
สามไอเชฟไปผมออฟมั่นใจมึงเลยไอเชฟไปอ่ะ
เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยว
อุ้ยมากบไว้เฮีย
ไม่บอกเปี้ยวไม่บอกเปี้ยวไม่บอกเปี้ยวจะตายเดียวออกออก
ยิงใช่ไหม
ฟิวอยู่ดิ ฟิวไงมั่วกับฟิว
ไอ้ไม่เข้าไอ้เซฟ
ไอ้ไอ้ แม่งยื้อแบบเสียว
ไผบอกว่าบอกคนสุดท้าย
วะ
เฮ้ยได้แล้วประตูอ้วนนี่ยังไงนี่
ยิง
ยิงแล้วลูกนึงเลยอีก
เนี่ยกูเนื้อสุดท้ายนี่นี่
โอ้แม่งมา
หัวมึงมึงอีกคนเขายิงมาเข่ากับสองสอง
มายิงไม่ยิงบ่ตรงเลย
ยิงเข่ากับสามสามสองกระจก เออกระจกเลย
เสาใน
มึง
ไอ้เราชนะเลยเว้ยไอ้
ไอ้รู้สึกไอ้อยากกลับบ้านแล้วไอ้ อยากกลับบ้านแล้ว
เฮ้ยเกียร์เลยเกียร์เลย กูนี่ไง
ไม่เข้าไม่เข้าข้ามคานนี่ลูกนี้ข้ามคาน ลูกเมื่อกี้มันฟุกใช่ไหม
นิ่มมา
ไอ้มึงเชียร์ได้หรอ
เฮ้ยเฮ้ยชนะเว้ย
จอดเกมถ่ายด้วยเกมถ่ายด้วย
ต่อเลยเกมใหม่
กี่ทุ่มแล้ว
ปี๊ด อะไรวะ ทุ่มสิบแปด มันช้าไปสองนาที
เฮ้ยไผ่ยิง
ใช่ไง ก็ก็มันโดนเข่าอ่ะ ก็กูรู้ไงว่ามึงจะเตะไปทางนั้นกูก็ขยับโยกไปทางนั้นนิดนึง
สบายสบายชิวชิวชิว
เฮ้ยเดี๋ยวกูเสียเอง
เปลี่ยนประตูทุกเกมไอ้เหี้ย
อย่าทันเด้อ
โอ้
ต้องหูกับหัวมันยิงยัดกัน
อะไรวะไอ้เหี้ยเป็นประตูเยอะกว่ากูเซฟจุดโทษไม่ได้สักลูก
ลูกหนึ่งไอ้สัส
<laughs>
มันก็ลูกหนึ่งเหมือนกันนั่นแหละไอ้เหี้ย
บัญญัติบัญญัติบัญญัติ
มึงไม่ได้เซฟกูยิงออก
มาเข้าก่อน
ถอยไกลเลยวะ
จนที่รัศมีกล่องจนยังไม่เห็น เอ
เอาโอเคนะเอามา
อ กระโดดออกมาอย่างก่อนเพื่อน
มาเรียวยิงไหมครับยิงไหมครับ
เออ
โอ้ย
บัตรคนเสีย
เอาเนี่ยเอาอย่าเซ็น
ยิงย่อครับ
อยู่ในเซ็นเลยเพื่อน อยู่ในเซ็น ยืนอยู่ในเสียง
เอาฟุตซอลมันออกได้หมดไม่ใช่บ่
ไม่ได้มัน
อันนั้นมันฟุตบอลไม่ใช่บ่
ดูในเส้นเหมือนเดิม
ใคร
เออ
บนหนาขยับเลย
ก็รอ
ยืนถือกันแท้ๆ ฟิวไม่ต้องกดดันเพื่อนยิงเพื่อขึ้นนำ ไม่ต้องกดดันไม่ต้องกดดัน
โจเด้อ มันจะบ่ได้เงินกันแม่ง นี่ยังบ่ได้บ่ได้ครับ
เปลี่ยนไปเรื่อยเลย ถอยไกลกันเถอะวะ นิดเดียว กูตะข่ายรุดเลย เฮ้ย
กูอยาก
โฆษณาเอ็มใส่แม่งเต็มคอหรอก อย่างก็อย่าง
ยิงมายิงเมื่อกี้ ก่อน บ่ใส่ก็บ่ใส่กับกลาง
มันมูเกากู
ใส่มันน่ะ บ่ต้องพุ่นน่ะ บ่ทั้งนี้กับกลาง
แล้วก็มันยิงเข่าไปจบเลยบ่ เดี๋ยวบอกไอ้
ก็เหลือกูไง
ไม่ขยับอีกแล้วไอ้พี่เจี๊ยบไอ้ไอ้ ถือถือถือไปถือไปถือ เฮ้ยเบี้ยว
กูหับเองนี่
บอบอบอเปลี่ยนไปได้
จะมาได้จะมาได้จะมาได้
ไม่เป็นไรเพื่อนเดี๋ยวกูจัดการให้
ถ่ายใกล้ๆเลยครับ จะเสมอ
เฮ้ยมาเบิ่งหน่วยถ่ายบ่เฮ้ยนี่
หน่วยไทยหน่วยไทย
สองสามสี่
เอาแม่งพ้นลิ้นไอ้เหี้ย
เอาเฮ้ยกลับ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 
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลูกถ่ายก่อน
เฮ้ยนาเกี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 ย
นายเกียร์ดิลูกนี้เข้าชนะ
เยี่ยมกูบ่เคยจิ้ม อย่าอย่ากูเจ็บ
ลูกนี้ทางยิ่งเขากูชนะ
บักแอกจ่ายด้วยแอกอ๋อจะหนีดิ
โอ้ยให้ให้เกียร์อยู่ไอ้พ้นตัวกระซังมันอุปสรรค
บอนะบอนะ
เก้าบาท